พามาเดินรอบๆเมือง Interlaken นะคะ souvenir เยอะแยะมากมาย อ๋อ มีมุมช็อกโกแลตด้วยนะคะ นี่น่าจะซื้อใส่ถุง สี่จุดเก้า ฟรังต่อหนึ่งร้อยกรัม อืม แล้วก็มาชั่งตรงนี้ ตาวัว อ๋อ อันนี้เป็นบ้านชาวสวิสน่ารักจังเลย เปิดออกมา อืม โรงแรมสวยจังเลย เวลาที่เราเดินอยู่ตอนนี้หกโมงครึ่งนะคะ อากาศกำลังดียังไม่มืดค่ะ
สวยไหมคะ
เจอพระเอกนะคะ หมี หมีกอดดอกไม้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าเห็นทั่วสวิตเลย ตาม souvenir จะทำดอกไม้อันนี้ souvenir ร้านนี้น่ารักอ่ะ ตุ๊กตาน่ารักมากเลย เป็นตุ๊กตาไม้
อ๋อร้านร้านปิด
ร้านปิดแล้วเหรอ ร้านน่าจะปิดหนึ่งทุ่มนะคะ ตอนนี้หกโมงครึ่ง น่าจะใกล้ปิดแล้ว ร้านของเล่นเด็ก วันนี้จะลองมากินMcdonalนะคะ ที่ Interlaken Switzaland ดูว่าจะคล้ายบ้านเราไหม
เอาแม็กฟิชไหมล่ะ เอาเอาไก่หรือเอาปลา ไก่ปลาหรือว่า
บิ๊กแม็กนะคะ บิ๊กแม็กเท่าไหร่นะ หกจุดเก้า ฟรัง
หกอืมใช่
หกจุดเก้า ฟรัง
หรือหกจุดหนึ่งนะ
ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปลา ก็ McDonald's Standard ค่ะ เหมือนที่ประเทศไทย ตอนนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะห้างไมกรอสตัวนี้นิดนึง ห้างนี้ปิดสองทุ่มนะคะ ว่าจะมาซื้อ เอ่อ ของกินไปทำกินที่ครัวเรานะ อันนี้เป็นซูเปอร์ในห้างไมกรอสนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอ้ อันนี้คือมะเขือเทศเหรอ มะเขือเทศ ลิปตันนะคะ ขวดละ หนึ่งจุดหนึ่ง ส่วนน้ำแร่อีเวีย ศูนย์จุดเก้าห้า ค่ะ โยเกิร์ต โยเกิร์ตอะไรอ่ะ กีวีปะ เท่าไหร่
ศูนย์จุดเก้าห้าก็แปลว่า
ศูนย์จุดเจ็ดไม่ใช่หรอ นี่ศูนย์จุดเจ็ด
เออใช่ศูนย์
ศูนย์จุดเจ็ด
คาปูชิโน่ดีไหม เนี่ยเราต้องลองแบบแปลกใหม่บ้าง
ลองก็ได้
ลองดูอ่ะเอา
อันนี้หมู ศูนย์จุดเก้าห้า คือขนาดเท่าไหร่
ราคาน่าจะน่าจะครึ่งโลน่าจะห้าร้อยกรัมใช่
ห้าร้อยกรัม ห้าจุดเก้าห้า
นี่แม่
ว่าละ
นี่
น้ำดื่ม
ดูนี่ sparkling กับ
อ๋อ
อืม
natural ดูภายนอกเหมือนกัน
sparkling คือน้ำ
อืม
น้ำโซดา
โอ้แต่อันเนี้ยขวดเต่งกว่ามันมีแก๊ส
อืม
อันนี้ยุบยุบได้เยอะกว่า
อ๋อ ถ้า
ทีทีแรกก็ไม่ได้อ่าน
ถ้ามีโซดากี่บาท
ถูกกว่าถ้ามีโซดาศูนย์จุดสาม
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าน้ำธรรมดา
หนึ่งจุดศูนย์ห้า
ไม่ใช่อันนี้อีเวียน
อ๋อ
อ้าว
ไม่ใช่อีกต้องคิวาน่า
สามจุดห้าห้าสามจุดห้าห้า ไม่ใช่อะดูแพงเกินไป
ไม่สามจุดห้าห้ามันสิบสองอันอันนี้มันตอนหนึ่งหนึ่งอันนะศูนย์จุดสาม
เท่ากัน
เฮเซลนัทอันนี้ช็อกโกแลตเหรอ
อันนี้น่าจะ
โหแพ็คใหญ่มากนี่เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้สองจุดสี่ห้า
สองจุดสี่ห้า
ฟัง
Yellow Tag ลดราคา
ลดราคายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมาะกับแม่บ้านยุคใหม่
<laughs> สรุปก็ได้ขนมปังมานะคะ แล้วก็น้ำดื่ม อันนี้อะไรหมู หมูใช่ไหม
หมู
หมูแล้วก็ชิป โยเกิร์ตสองถ้วย ร้านปิดไปเยอะเหมือนกันนะคะ มีร้านขายดอกไม้ เรากำลังจะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ ที่พัก แล้วพักกันที่ Interlaken บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วค่ะ ฟ้ายังไม่มืดเลย นี่เป็นบาโคนี่นะคะ น่ารักจังเลย
หรือทิ้งแล้วเปลี่ยนใหม่ก็ได้เนาะ
เสียดายหน้ากากเหรอคุณสิริกร
ใช่ เพิ่งใช้
ทิ้งไปเถอะ
หนึ่งนาที
ทิ้งไปเถอะ อืม ดอกไม้สวยจังเลย บ้านคน สวยจังเลย ทำไมไม่มีคนออกมาเดินเลย อะไรแม่ อ๋อ พาราชูท อ๋อ ชมสวนของคนสวิตนะคะ สวยจังเลยอ่ะ อ๋อ แอบได้ยินเสียงเปียโนด้วย สงสัยกำลังเล่นเปียโนอยู่ เงียบมากเลยนะคะ นี่ประมาณทุ่มครึ่งแล้ว เขาน่าจะเข้าบ้านกัน เป็นส่วนมากแล้ว แต่บรรยากาศดีมากค่ะ เดินได้ชิลๆ ไม่หนาว ไม่ร้อน โอ้ บ้านหลังนี้สวยจังเลย ไหนแม่ แม่ เอาหน้าเทียบกับดอกไม้สิ
โอ้โห
สวย เขาแต่งสวนกันสวยๆทั้งนั้นเลยอะ อืม ดอกทิวลิปงามมาก ดอกทิวลิปสีดำ สวยยังกับของปลอมเลย แต่ของจริงนะคะ อืม สวยมาก วิวข้างหลังสวยมากเลยค่ะ มีภูเขาแล้วก็มีเนินหญ้า นี่กำลังจะเดินไปที่พักนะคะ เป็น เออ เรา เราพักเป็น Airbnb นะคะ เป็นเมืองเล็กๆ เดินได้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็อากาศดีมาก ที่พักแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ นี่ เดินเข้าไปเลยตรงซอยนี้ ถึงที่พักแล้ว คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ